พ่อตั้งแต่ทำโคกหนองนาเป็นยังไงมั่ง happy ป่ะ
Happy
เนาะ
มีความสุข
<laughs> ได้ขายกล้วยไข่ใช่ไหม
แต่ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาท่านเยี่ยมชมแปลงโคกหนองนาโมเดลของตำบลบ้านไร่หมู่ที่สองนะคะ แปลงนางสาวนิศาชลจันทะรีขอเชิญชมค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พัฒนากรมาเยี่ยมแปลงโคกหนองนาของนิศาชลจันทรีหมู่ของบ้านไร่นะคะ วันนี้เราก็จะพาเดินชมหลังจากที่เราทำมากันจะสามปีแล้วเนาะพี่หนอมเนาะ
แล้ว
ค่ะก็ได้ผลผลิตก็มีกล้วยได้กินปลานะคะ แล้วก็พวก
มีมะละกอ
มะละกอค่ะ
มีชะอมตอนนี้
ปลามีชะอมค่ะตอนนี้ก็จะตัดแต่งกิ่งแล้วก็สอน
กำลัง ทำกี่ไร่
ปีสามไร่ค่ะ สามไร่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็มีคุณพ่อนะคะที่เป็นคนดูแลเพราะตัวเองไม่ได้อยู่บ้านประจำค่ะ ก็จะอยู่บ้านประจำ
ระหว่างก่อนทำกับหลังทำ
หลังทำก็ก็ดีเลยล่ะค่ะถือว่าดีเลย แต่เราจะได้แบบปลูกเองกินเองแล้วอยากเก็บผักอย่างชะอม
ปลอดสารไหมปลอดสาร
ปลอดสารค่ะ
ก่อนก่อน
ปลอดสารเพราะว่าเราจะใส่เป็นมูลสัตว์มากกว่าใส่ขี้วัวไม้เล็กๆก็เริ่มจะได้ผลผลิตแล้ว ผลิตแล้วอย่างปลาอยากกินปลาตาแกก็มาตกเอา ตกเอาในบ่อปลาก็ไม่เลี้ยงซีเรียสเลยครับไม่ได้หัวอาหารอะไรหรอกค่ะบางทีก็มีมะละเศษมะละกอก็เอาลำโยนไปตัด ต้นชุมชนเนาะฝั่งนั้นจะเห็น
ปลูกป่าสามอย่าง
แล้วก็นอนกิ่งปลาก็จะขึ้นแต่งกิ่งต้นมะพร้าวค่ะ นี่ก็มะพร้าวน้ำหอมนะคะ มะพร้าวน้ำหอมมีปัญหาเหมือนกันค่ะเจอพวกอ่า เจอพวกอ่าปลวก เจอพวกปลวกเนี่ยแต่ปีนี้มาดีขึ้นก็มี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 สารช่วยนิดนึงนะคะคือใส่ฟูรูดานบริเวณต้นมะพร้าว แล้วก็ใส่โรยขี้วัวไว้ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใส่สารเคมีหรอกไม่ได้ใส่สารเคมีอันนี้ก็เป็นอ่า ฝรั่งกิมจู ได้กินไปแล้วตอนนี้ก็ยังเคซี่อยู่ยังไม่ได้ตักกิ่งค่ะเออได้กินละตาก็ห่อแกไปขายได้ด้วยนะ
ปลูกป่าสามอย่าง สร้างประโยชน์ได้สี่อย่าง ไม้สูงกลางเตี้ยเรียดินใต้ดินนั้น ปลูกไม้ผลบนหัวคะนาทองคำ กสิกรรมธรรมชาติ ปราศจากเคมี
แล้วเรามาทำโคกหนองนาผลผลิตในสวนเนี่ยค่าใช้จ่ายลดลงไหม
บ่ใครได้
ถ้าตีเป็นเงินลดลงเดือนละประมาณเท่าไหร่
ลดลงเพราะว่าบ่ใครได้ซื้อหยังก็
อ่ะ ถ้าตีเป็นเงินลดลงเดือนละประมาณกี่บาท
โอ้ได้
สองสามพันสี่พัน
ได้อยู่
จากซื้อปลาซื้อไข่ซื้อหมู
ได้อยู่
บ่ถึงก็สองสามพันหรอก
บางครั้งลืมลืมไปเลยแต่ก่อนใส่เงินไว้เป็นเดือนละหมื่นสองหมื่นค่านู่นนี่นั่นแบบเอ้ยเออทีนี้เสร็จแล้วเราก็จะแบบเอ้ยลืมไปเลยว่าบางทีได้ถามถามนะเอ้าทำไมตาใหญ่แม่มาเบิกตังค์เลยแล้วแบบโอเคมีรายได้ขายกล้วยไข่
จ้ะ หมดเลย อ๋อ มีมีรายได้แล้วก็ลดค่าใช้จ่าย
กล้วยไข่ขายดีพี่งั้นอ่ะคือหลานสาวคอยประสานให้ค่ะ
ลดค่าใช้จ่าย
ลดค่าใช้จ่ายคือไข่ก็ไม่ต้องซื้อเพราะ
บ่
ใช่ค่ะเออ
เราเลี้ยงเอง ปลาก็ไม่ต้องซื้อ
บ่
อืม
จะกินกล้วยก็ไม่ต้องซื้อ
เลย บ่ได้ซื้อจักอย่างมะละกอก็อด
ยกเว้นหมู
เออซื้อหมูเนื้อ
เนื้อ ค่ะแค่นั้นที่เราต้องใช้เงินเนาะ
ครับ
ไม้สูงกลางเตี้ยเรียดินใต้ดินนั้น ปลูกไม้ผลบนหัวคะนาทองคำ
หลังจากทำมาสามปีแล้วพ่อเนาะสามปีแล้วเนาะ สามปีแล้วก็ได้รับผลนะประโยชน์อยู่ค่ะอยากกินอะไรเราก็ปลูกตามที่เราได้กินนะคะ ก็เราก็หลีกเลี่ยงสารพิษเราก็จะมีมั่งช่วยเสริมแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกปุ๋ยคอกมูลสัตว์เนาะอยากปลาแล้วก็จับเลี้ยงไปตามสภาพของมันอยากกินกระตุกได้กินแล้วตอนนี้ค่ะเลี้ยงไก่ก็ได้กินไข่แล้วค่ะ ก็คือมีผลกระทบเหมือนกันนะคะเรื่องทำโคกหนองนาปกติที่เราจะติดถนนคนก็ว่าเราบ้าไปจกทำไมเสียที่เราก็เลยบอกว่าพ่อ เอาสักแปลงเถอะอยากกินอะไรเราจะได้ไปเก็บกินตอนแก่ไปร่มๆเดินเล่นต้นไม้แล้วก็ปลูกไว้ให้มันจะเย็นร่มรื่นอย่างเงี้ยค่ะก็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 ไม่เสียใจค่ะที่ยกที่ดินแปลงนี้มาทำโคกหนองนาส่วนใหญ่ก็เป็นคุณพ่อทำเพราะตัวเองก็มีงานประจำทำนะคะการทำโคกหนองนาเนาะมันไม่ใช่ว่าเราจะมีเป้าหมายว่าเฮ้ยต้องมีทำรายได้เดือนละหมื่นสองหมื่นเราทำมันเป็นไปไม่ได้แต่แต่เราได้กำไรชีวิตจากธรรมชาติเนาะเราอยากกินอะไรเหมือนพี่จีอยากกินส้มตำก็มาเก็บสักสี่ห้าอันก็พอครกแล้วใช่ไหมเออเดินมาเลยไม่ต้องไปวิ่งไปตลาดเนี่ยค่ะอยากกินถั่วเราก็เดินมาเก็บสักอย่างเงี้ยค่ะอยากอยากง่ายๆปลูกล้มลุกสลับกันเป็นบวบอะไร ถ้าเรามาอยู่กับมันแล้วเราจะวนของมันอยู่ตรงนั้นแหละแล้วทีนี้เสร็จแล้วก็จะได้กินอันนี้อันนั้นสลับกันไปก็ถึงบอกว่าบอกพ่อสมมติว่าจะปลูกเยอะปลูกสลับกันไปเหลือกินก็ให้พี่น้องเรากินแล้วก็แบ่งไปขายขายแล้วก็ไม่ได้ขายแพงมากค่ะก็ขายให้พี่น้องๆกันนะพอได้แบบ ค่ามาแลกเปลี่ยนเขาเป็นพวกเนื้อเป็นพวกอ่า หมูอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ก็ดีใจค่ะได้สละที่แปลงนี้ยังไงก็ขอบขอบคุณนะคะทางพี่ๆพัฒนากรที่มาให้คำแนะนำ แล้วก็ ให้โอกาสอ่าทางครอบครัวเราได้เข้าร่วมโครงการค่ะก็สานต่อ
ได้กินหรือยัง
ปลาก็ได้กินแล้ว
ใช่ไหม
อยาก
พ่อตั้งแต่ทำโคกหนองนาเป็นยังไงบ้าง happy ป่ะ
happy
เนาะ
มีความสุข
ได้ขายกล้วยไข่ใช่ไหม
แต่ได้
ปราศจากเคมี
กิน